สวัสดีครับผมนนธวัชเตชะธรรมเสนครับจากบริษัท Combination Group ครับวันนี้นะครับเรามาอยู่กันที่จังหวัดฉะเชิงเทราครับวันนี้เรามาทำการพ่นหลังคาครับพ่นใต้หลังคาเป็นเป็นหลังคาที่ ใช้สำหรับทำออฟฟิศหรือว่าสร้าง ตรงเนี้ยทำออฟฟิศนั่นเองหลังคาตรงเนี้ยเกิดการรั่วซึมหรือว่า ร้อนมากเกินไปด้วยก็เลย ลูกค้าก็เลยให้เรามาทำการพ่นโฟมใต้หลังคานี่เองครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนและวิธีการทำในการพ่นโฟมและการ protect ต่างๆของทีมงานเราดีกว่าครับเดี๋ยวตามไปดูกันเลยครับ ครับเดี๋ยวเราพาไปดูขั้นตอนการทำงานเริ่มตั้งแต่เริ่มแรกกันเลยนะครับว่าเป็นยังไงครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับตอนนี้ครับโครงสร้างต่างๆนะครับโครงเหล็กเนี่ยเราก็ต้อง protect ตรงที่ เราจะไม่ให้โฟมมันโดนครับเนี่ยส่วนข้างบนเนี่ยลูกค้าให้ให้พ่นได้หมดเลยไม่ว่าจะเป็นโครงเหล็กโครงสร้างแต่ผนังตรงเนี้ยเราต้อง protect เพราะว่าจะทำการติดวอลเปเปอร์แล้วก็ทาสี เราซึ่งจะทำให้โฟมเลอะผนังไม่ได้นะครับทุกด้านเลยที่มีที่เป็นผนังสมาร์ทบอร์ดอย่างนี้ครับเนี่ยครับเรามาดูครับตอนนี้เราก็อยู่ขั้นตอนการ protect ครับ ทีมงานจะไล่ protect นะครับรอบๆก่อน ไล่ไปรอบๆอาคารนี้ก่อนเราจะไล่ protect เพื่อไม่ให้โฟมอ่ะกระเด็นหรือว่าติดพื้นแล้วก็ผนังที่เป็นสมาร์ทบอร์ดแบบนี้นะครับเราจะป้องกันไม่ให้ติดเลยเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวเราต้องมาเก็บงานและแก้ไขกันยุ่งยากครับเนี่ยครับมาดูครับตอนนี้ ก็ไล่ protect ตอนนี้ protect ข้างๆก่อนเพื่อว่าเวลาเราฉีดโฟมจะได้ไม่ไม่ทะลุมาฝั่งนี้ครับแล้วก็พื้นเนี่ยต้องปูทุกช่วงเลยครับปูตลอดแนวเลยตอนนี้เราเริ่มไล่เก็บด้านข้างนี้แล้วเดี๋ยวเราก็ไล่เก็บรอบๆไปข้างๆรอบๆจนเสร็จนะครับส่วนตรงกลางอ่ะเดี๋ยวเราก็จะปูแค่พื้นอย่างเดียวเพราะว่าผนังตัวเนี้ย เราก็จะ protect แล้วเดี๋ยวจะ protect ผนังสองข้างแล้วก็พื้นเนี่ยปูให้รอบเพื่อป้องกันโฟมกระเด็นหรือว่าละอองโฟมนะครับที่จะกระจายสู่พื้นผิวที่เราไม่ต้องการให้ติดโฟมนั่นเองครับ ตามมาดูเลยครับนี่ครับ ค่อนข้างจะสูงครับหลังคาตรงนี้ก็สูงประมาณ อ่า อยู่ประมาณ หกถึงเจ็ด เมตรครับที่ต้องการ protect ก็เป็นอุปสรรคอย่างหนึ่งเพราะว่าต้องใช้บันไดหรือว่าคนปีนขึ้นไปสูง ครับ เนี่ย protect อันนี้เป็นเป็นออฟฟิศนะครับที่ใช้ตู้คอนเทนเนอร์นะครับมาต่อๆกันแล้วก็มาทำซึ่งความร้อนจะสูงมากครับถ้ากลางวันเนี่ยจะร้อนมากเลยถ้าเป็นตู้คอนเทนเนอร์เพราะเหล็กพวกนี้นะครับ จะ ระบายความร้อนจากข้างนอกเข้ามาด้านในทำให้ถ้าไม่ฉีดโฟมเนี่ยจะร้อนระอุเลยอาจถึงขั้นอยู่ไม่ได้ด้วยซ้ำครับเปลืองแอร์ด้วยแล้วก็ เปลืองค่าใช้จ่ายด้วยเพราะแอร์ต้องทำงานหนักมากขึ้นค่าแอร์ก็จะสูงขึ้นค่าไฟก็จะสูงขึ้นครับการฉีดโฟมก็จะช่วยลดค่าไฟและค่าแอร์และค่าใช้จ่ายต่างๆได้ส่วนหนึ่งครับถามว่าได้เยอะไหมก็พอสมควรครับความแตกต่างระหว่างก่อนใช้กับหลังใช้อ่ะจะพอสมควรถือว่าคุ้มและประหยัดและคุ้มค่าในการพ่นมากกว่าปล่อยให้เป็นอย่างนี้ครับแล้วก็การทำงานก็จะได้สบายไม่ร้อนไม่อบไม่อ้าวนะครับเพราะว่าคนจะได้ทำงานได้อย่างสะดวกสบายมากขึ้นจะได้ไม่ต้องแบบนั่งทำงานแล้วหนีออกไปข้างนอกไปตากแอร์รับลมข้างนอกครับเพราะว่ามันร้อนเกินไปครับเนี่ยครับเราก็ทำการ protect นะครับ เรื่อยๆครับ protect ไปตลอดตลอดแนวเราต้องป้องกันให้ดีที่สุดเพราะว่า เราไม่อยากให้พื้นผิวลูกค้าเสียหายแล้วก็ ต้องมาเก็บงาน ต่างหาก ที่ซึ่งถ้าเก็บงานก็เสียเวลาแล้วยุ่งยากมากกว่าครับเนี่ยครับแล้วก็ตรงนี้ครับเราก็พ่น เพื่อไม่ให้ลงมาทางพื้นได้นะครับเนี่ยครับ ครับตรงนี้ก็พ่นเพื่อไม่ให้กระเด็นไปฝั่งนู้นครับอันนี้คือขั้นตอนการ protect ครับแล้วเดี๋ยวพอ protect เสร็จนะครับเราก็ทำการพ่นนะครับพ่นไล่รอบๆก่อนเดี๋ยวเรามาดูวิธีการพ่นและขั้นตอนต่างๆกันต่อไปเลยครับ ครับแล้วตอนนี้ครับเราก็ได้ทำการพ่นใต้หลังคาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับส่วนผนังด้านนี้ครับแล้วก็ผนังรอบด้านนะครับลูกค้าไม่ได้พ่นไม่ได้ทำการพ่นนะครับเราก็พ่นแต่ใต้หลังคาผนังนะครับวันนี้ก็ทำการเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วส่วนท่านใดนะครับที่สนใจนะครับติดต่อสอบถามเรื่องงานพ่นโฟมนะครับพ่นหลังคาใต้หลังคานะครับไม่ว่าจะเป็นออฟฟิศบ้านพักอาศัยโรงงานหรือว่าทุ่นสูบน้ำทุ่นการประปาทุ่นแพร้านอาหารต่างๆครับก็สามารถติดต่อทีมงานของเราได้นะครับทุกช่องทางด้านล่างนี้เลยครับไม่ว่าจะเป็น Google Facebook ไลน์ แอด TikTok หรือว่า เว็บไซต์ต่างๆเราก็มีข้อมูลต่างๆให้ลูกค้าได้ดูหรือว่าติดตามชมทางด้านล่างนี้ทั้งหมดเลยครับส่วนวันนี้นะครับผมนนธวัช เตชะธรรมเศรษฐ์และ บริษัท Combination Group ต้องขอลาไปก่อนครับและขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมผลงานของบริษัทเราและฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับทีมงานของบริษัทด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปและผลงานต่อๆไปให้กับลูกค้าทุกท่านได้รับชมผลงานของบริษัทเราครับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ